เกษตรกรใต้ฟ้าทั่วดิน ชาวประมงเหนือน้ำทุกงานฉลาดทำฉลาดคิดให้รอบด้านจะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
น้ำโขง นะ
ใช้ปัญญาเป็นอาวุธเป็นจอบเสียมเป็นเข็มทิศไปยังทิศตะวันตื่นจะมั่นคงจะมั่งคั่งจะยั่งยืนพี่น้องไทยจะอยู่ยั่งยืนยง
สูบน้ำแห้ง
ว่าอ้อว่าอ้อว่าอ้อ
ท่อ 3 นิ้วนะครับเนี่ย
ว่าอ้อว่าอ้อว่าอ้อ
นะ ดูด ใช้ท่อดูดประมาณ
ลูกสวนยางทำอย่างพอเพียง
5 เมตร นะ ตอนนี้ใส่ท่อดูดหนา 3 5 เมตร
เลี้ยงชีวิต ที่ขาดให้เหลือ
นะ
ปลูกด้วยมองก็มีกินเหลือเฟือ
นี่ว่าง เขื่อนเลยพอดีน้ำลดลงไป
ปัญญาเป็นเรือเลขก็เป็นส
ลูกค้าใส่ดันีว่าสิดันเขาบ่ปลา
ทอง
โน่นนะครับ ตรงพัดลมโน่น นะตรงพัดลม ตัวใช้ดันตอนนี้ต่อขึ้นไปแล้วประมาณนะ ได้ประมาณ11 12 ท่อน10แล้วนะครับ นี่ท่อออกหน้า3อันนี้ลูกค้าใส่ สูบน้ำ จากเขื่อน เข้าไปบ่อปลา ซึ่งลูกค้าทำธุรกิจ เลี้ยงปลา นะ ดูขึ้นมาตอนนี้แสงแดดก็ประมาณมีเมฆครับเมฆนิดหน่อยประมาณ10บ่าย 2นะ ตอนนี้กำลังหาท่อต่อ ครับซึ่งตัวนี้ก็ไหลออกเป็นท่อนะครับ
ใช่ไหม
ไหลออกเป็นท่อครับ นะ ตอนนี้ดันขึ้นมา กำลังเต็มท่ออยู่
ไม่ทางนี้ต้องใส่ท่อแบบไม่ปากบานค่ะ ถึงจะต่อได้ ใช่
เอาเนี่ยใส่แล้ว
เนี่ยตามท่อ เดิมที่เพิ่นใส่ เครื่องคูโบต้านะครับสูบน้ำ เพิ่นอยากประหยัดเพิ่นก็เลยใส่ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งเฮ็ดติดรถอีแตนนะครับ เนี่ย
มันมีมาตัวนี้ด้วยมันยินเป็นหาบ่ นั่นไม่ได้
อันนี้มาโหลดเป็น ท่อหน้าซี่ครับ โหลดขึ้นนะครับบ่แม่นโหลดลง นี่ครับ เดี๋ยวเบิ้งว่า โน่นนะครับ ตรงพัดลมโน่นนะครับพัดลมที่จะดันขึ้นไป แต่ไม่ใช่ดันขึ้นเทิงใบพัดนะครับ
เดี๋ยวหางแตกครับ
อันนี้ครับพร้อมทำโครงนะครับ เก็บใส่รถอีแตน เดี๋ยวเบิ้ง เดี๋ยวต้องต่อทอเดี๋ยวถาเบิ้งอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยู่ไกล
ถ้างั้นเราไม่ทำเบี้ยวเราทำตรงๆ